สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฝากถึง 7 eleven ยืนรอรู้สึกเกะกะ อยากให้มีที่นั่งรอของเวฟ ฝากถึง 7 eleven อยากให้มีที่นั่งรอของเวฟ ยืนรอรู้สึกเกะกะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความเห็น และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้ Facebook แพทแพทได้โพสต์ อยากจะฝากไปถึง 7 eleven อยากให้มีที่นั่งรอเวลาเวฟอาหาร เพราะตอนนี้ต้องยืนรอ รู้สึกเหมือนจะเกะกะคนอื่น โดยได้โพสต์ระบุว่า ฝากถึงเซเว่นควรจะมีที่นั่งให้ลูกค้าเวลายืนรอของเวฟได้แล้วนะ คือยืนตรงไหนเหมือนเกะกะเขาไปหมด บางที่ต้องให้จ่ายเงินก่อนถึงเวฟได้ อันนี้เราทำตัวเล็กที่สุดยังเกะกะ บางที่ให้เวฟก่อน แล้วเราเดินหาของต่อได้ ค่อยมาจ่ายเงิน อันนี้ดีงาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ